เพื่อนๆคิดว่า BigC กับโลตัสใครจะชนะค่ะ
ผมคิดว่า BigC ครับ โลตัสครับ
โลบิ๊กครับ
บิ๊กตัสครับ
พอ
บิ๊กสิเพราะว่ามันบิ๊กมันใหญ่ไงเข้าใจปะ
ซื้อสีย้อมผมที่โลตัสหรือยังไงครับ ทำไมเลือก BigC ครับ ชอบสีเหลือง สีเหลือง นี่ไงสีเหลือง
ไม่รู้เลยไม่รู้ พอเหรอ
ถาม
ที่ไหนมีเป็ดขาย
บิ๊กซี บิ๊กซีค่ะ โลตัสค่ะ บิ๊กซีโลตัสบิ๊กซีโลตัส เขาบอกว่าบิ๊กซีไงโลตัสค่ะ
Come te può capire chi te va bene? Se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano.
หนูจะถามอาจารย์ว่า ถ้างั้นอาจารย์จะเอาคูปองอันเนี้ยไปใช้ที่โลตัสไหม ถ้าอาจารย์เป็นผู้บริโภคที่ได้คูปอง
ถ้าผู้บริโภคมันต้องไม่ใช้ผู้บริโภคคงไม่ได้มาคิดหรอกว่าโลตัสไม่มีสิทธิ์ออกอะไรเงี้ยใครจะมาคิดทุกคนรู้ว่าเอ้ยมันมีตรงนั้นก็ไปค่ะทุกคนไม่รู้กฎหมายทุกคนไม่ได้แบบใช่ไหม ถ้าถามผู้บริโภคก็แน่นอน ก็อยากได้สิทธิ์
ก็อาจารย์ก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ของผู้บริโภค
ตอบก็ต้องมองว่าเราถามคำถามในฐานะที่ อาจารย์เป็นใคร
ค่ะ
หลังจากผู้บริโภคก็แน่นอนก็ต้องได้สิทธิก่อน
คือโลตัสยื่นข้อเสนอมาโดยที่แบบไม่ได้คิดเลยว่ามันไม่ใช่ของโลตัสออก
ใช่ค่ะ
อยู่ดีๆแบบมาฉวยเอาไป
ใช่ค่ะเหมือนแบบชุบมือเปิดเลยอย่างเงี้ย
คือถ้าเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราให้ส่วนลดเราเยอะๆเราก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ใช้ปะ อันนี้คือไม่พูดถึงข้อกฎหมายนะในเมื่อเราได้ประโยชน์ตรงนี้เยอะ เราก็คงใช้
ใช้ครับเพราะมันเป็นสิทธิ์ที่เราได้
ก็คือไม่ได้คิดว่าแบบไม่ได้คิดว่ามันเป็นแบบในน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ป่ะก็คือใช้
ก็คิดแต่ถือว่าใช้
โลตัส
แล้ว ในการที่โมจะไปใช้โลตัสอ่ะมันเป็นการที่ทำให้บิ๊กซีอ่ะมันเสียผลประโยชน์เพราะว่าโลตัสมันใช้สิทธิ์เกินส่วน อย่างถ้าเกิดรู้เหตุผลอย่างเงี้ย ยังจะใช้อยู่ไหม
ใช้
เพราะอะไร
ก็เราเป็นแบบเหมือนผู้บริโภคใช่ไหมเราก็ได้ใช้เป็นสองเท่าอ่ะ คือว่ามันดีกว่าถ้าเกิดเราในเป็นผู้บริโภคอ่ะก็คือใช้อันเนี้ยมันคุ้มกว่า
ไม่ใช้อะเพราะมันคนละสีกัน
อ๋อถ้าเป็นพี่นะคะก็เอาไปใช้กับโลตัสไหมก็พี่คิดว่าพี่เอาไปนะ เพราะหนึ่งคือมันได้สองเท่าอ่ะมัน save เงินตัวเองอ่ะแต่คือการแข่งขันของบริษัทต่างๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเราใช่ป่ะเราเป็นลูกค้ายังไงเราได้ผลประโยชน์อยู่แล้วอ่ะพี่คิดว่าพี่เอาไปใช้นะคะ
อีกอันนึงแต่ว่าถ้ามาใช้กับโลตัสมันก็จะเพิ่มจะเป็นสองเท่ามันก็ได้ลดมากกว่าเราก็เลยแบบเอามาใช้
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องเอาไปใช้อย่างเงี้ย ถ้ามันทำให้บิ๊กซีเสียหายอ่ะลูกค้าแห่ไปโลตัสกันหมดเลยแล้วไม่มีใครไปเดินบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ยน้องยังจะใช้อยู่ไหมคะน้องจะเปลี่ยนใจไหม
ก็ไอ้ที่เราใช้นี่คือเหมือนแบบว่าเราใช้แล้วเราไม่รู้แต่ว่าถ้าเรารู้แล้วทำให้เขาเสียหายแล้วมันก็ไม่ควรที่จะใช้นะคะ
น้องก็จะถ้าน้องรู้อย่างเงี้ยน้องจะเปลี่ยนใจไหมน้องจะเปลี่ยนใจไหมก็จะแบบ จะกลับจะไม่เอาไปใช้หรืออะไรเงี้ยจะเปลี่ยนใจไหมหรือว่าจะเอาไปใช้เหมือนเดิม
ก็ไม่เอาไปใช้ดีกว่า
เนาะน้องบอกว่าไม่เอาไปใช้น้องคนนี้ล่ะ
ก็ไม่เอาไปใช้
ไม่เอาไปใช้เหมือนกันเพราะว่าดูแบบยังไงอะเพราะว่า
เราไปใช้ที่นี้คือมันก็แบบก็ลดเหมือนกันแต่ว่าอาจจะแบบลดน้อยกว่า
ถ้าเป็นพี่นะคนทั่วไปพี่ว่าไปโลตัส เพราะว่า อย่างบิ๊กซีมันมาเทคโอเวอร์คาร์ฟูใช่ไหมเขา ประชาชนไม่มีส่วนได้เสียกับมันอยู่แล้วประชาชนต้องเอาแบบกำไรอะไรได้กำไรก็ เขาไม่ได้สนหรอกว่าจะจงรักภักดีต่อบิ๊กซีหรือเปล่าอะไร ประมาณถ้าเป็นของพี่นะ
ก็คือเอาไปใช้กับโลตัสแต่ถ้าเกิดว่าพี่เอาคูปองไปใช้อย่างเงี้ยแล้วแบบมันทำให้บิ๊กซีแบบว่าเสียหายคือแบบเฮ้ยคนไม่ไปบิ๊กซีเลยคนไปแต่โลตัสอะไรเงี้ยพี่จะเปลี่ยนใจพี่จะแบบไม่ใช้ไหมพี่หรือว่าพี่จะใช้เหมือนเดิม
ต้องดูก่อนว่ามัน ทำนานนะโปรโมชั่นนี้มันทำนานหรือเปล่าอะไรประมาณคูปองมันใช้ได้นานแล้วถ้ามันมีเยอะมันก็ต้อง อย่างว่าแหละต้องไปโลตัสแต่ว่าถ้ามันออกมาใหม่ก็ต้องไปบิ๊กซี
เดี๋ยวนะ
อืม ไม่ใช่ครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะ คือมันเป็นสิทธิ์ของ น่าจะเป็นสิทธิ์ของบิ๊กซีมากกว่า
เกี่ยวกับโลตัสอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นประโยชน์เนาะเป็นประโยชน์ของผู้บริโภคเอง
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนเอาคูปองอันเนี้ยไปใช้กับโลตัสอะแล้วมันทำให้บิ๊กซีเสียหายคือคนมันจะแห่ไปโลตัสมากขึ้นถูกป่ะคะแล้วบิ๊กซีมันอาจจะไม่มีคนมาอะไรอย่างเงี้ยเออพอบิ๊กซีเสียหาย เพื่อนยังจะเปลี่ยนยังจะใช้อยู่ไหมคะหรือว่าจะเปลี่ยนใจไม่ใช้แล้วเปลี่ยนใจไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะใช้เพราะว่าโลตัสให้เราสองเท่าเพราะเราเป็นผู้บริโภคเราก็ต้องให้เกิดผลประโยชน์ที่สูงที่สุดกับเรา เพราะบิ๊กซีมันให้เราน้อยกว่าค่ะ
ใช้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนเอาไปใช้อ่ะแล้วเกิดมันทำให้บิ๊กซีเสียหายคือแบบคนมันจะแห่ไปโลตัสแล้วก็บิ๊กซีอาจจะไม่มีคนมาเดินเลยอะไรเงี้ยเพื่อนจะเปลี่ยนใจ
ค่ะ อืม
ไหมจะเปลี่ยนใจที่จะใช้ไหม
อืมไม่เปลี่ยนค่ะเพราะว่าไอ้ ที่ว่า80 บาทได้660 บาทตรงเนี้ยมันก็แค่เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเอออย่างถ้าเกิดว่าเรามองว่าอย่าง บ้านเราเนี่ย อะไรอะ เข้าบิ๊กซีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีคูปองอันนี้มาเราอาจจะเฮ้ยแวะไปซื้อโลตัสสักแบบครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโปรโมชั่นตรงนี้หมดไปยังไงใจเราอยู่ที่บิ๊กซีแล้วอะยังไงเราก็ต้องไปใช้จ่ายที่บิ๊กซีอยู่ดี
ใช่ครับ เพราะว่า
อืม
เอาไปใช้ครับเพราะมันคุ้มค่าเพราะว่ามันมีจากคูปอง80 บาทของบิ๊กซีใช่ไหมครับถ้าไปใช้กับโลตัสมันก็ได้ตั้ง180เนี่ย
เอาแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่เอาไปใช้เนี่ยมันจะทำให้บิ๊กซีเสียหายคือเอาไปใช้กับโลตัสใช่ไหมบิ๊กซีก็ต้องเสียหายคือคนมันก็ต้องแห่ไปโลตัสมากขึ้นอย่างเงี้ยพี่จะเปลี่ยนใจไม่ใช้คูปองไหมหรือว่ายังไง
เออไม่ใช้แล้ว เดี๋ยวบิ๊กซีสงสารบิ๊กซีเขา
ทำไมอ่ะ หรอ
ครับ
อ๋อ พี่ก็ไม่ใช้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช้แล้วครับ
ก็คือแบบ
สงสารบิ๊กซีคือโลตัสมันเขาไม่มีอะไรกับบิ๊กซีเลยอยู่ๆก็แบบ ก็คนก็จะแห่ไปที่โลตัสอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ขอให้เกิดบิ๊กซีเสียหายแล้วก็น่าจะเสียหายมากอะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสของเราครับเพราะว่าจาก80 บาทแล้วโลตัสเพิ่มเป็นอีก2 เท่าเป็น160 บาทนับว่าถ้าใช้แล้วถือว่าคุ้มมากเลยครับ
แล้วถ้าเกิดในกรณีเนี้ยโลตัสทำให้บิ๊กซีอ่ะเสียหายอะไรอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้า เข้าไปหาบิ๊กซีเอ้ยเข้าไปหาโลตัสมากกว่าบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
น้องปายยังจะใช้อีกไหมถ้าเกิดความเสียหายอย่างนั้น
ก็นี่อะไรก็ยังคงใช้อยู่ครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสสำหรับปาครับมันเป็นสิทธิ์ของปาครับว่าปาจะเลือกสิ่งไหนที่มีค่ามากที่สุดครับ
Papà l'americano.
Papà l'americano.